นี่คืออีกวิวหนึ่งนะครับ แพริมน้ำ แม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณย่านซื่อ จังหวัดอ่างทองนะครับเมื่อคืนผม นอนพักกันที่แพตัวนี้ หลังนี้นะครับมี2ห้องนอน ติดแอร์ด้วย กินบรรยากาศดื่มด่ำริมแม่น้ำเจ้าพระยากันทั้งคืน <laughs> บรรยากาศตอนเช้านะครับที่บริเวณ แพริมน้ำย่านซื่อแม่น้ำเจ้าพระยาจังหวัดอ่างทอง นี่ก็คือเวลาประมาณ6 โมงกว่าๆประมาณ6 โมงครึ่งนะครับ มี เมฆฝน น่าจะ เป็นเมฆฝนวันนี้ฝนอาจจะตกเมื่อวานนี้ฝนตกลงมากระหน่ำอย่างแรงเลยนะครับ นี่คือสภาพบรรยากาศตอนเช้าในช่วง6 โมงกว่าๆนะครับที่แพริมน้ำเจ้าพระยา เมื่อคืนผมพักที่แพ หลังนี้นะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะโผล่ยอดไม้แล้วเห็นไหมเนี่ยพระอาทิตย์กำลังจะโผล่ยอดไม้นะครับบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยา แพที่พักกันเมื่อคืนนี้